ครับสวัสดีครับยามมื้อเช้าพี่น้องวันพุธมื้อนี้เนาะ ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับในประเทศไทย เอฟ ซี พี่น้องฝั่งซ้ายสปปลาว เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ก็ถือว่ามาพบมาพ้อกัน ครับคุยกันไปเรื่อยๆพี่น้องครับ <coughs> ผมจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์สด ก็ได้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะก็ถือว่าขอบคุณพี่คุณน้องครับในการสนับสนุน ครับ ในการปั่นยอดวิว เพลง สารคามนำมาต้อง ของอาจารย์ออเมียนไทยแล้วก็ มิตรภาพสองฝั่งโขงของลูกสาวมณีน้อยลอยลีลาก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ สิมาผมมาพอน้องครับสู่มือพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิเอางานต่างๆมื้อนี้ก็ครับในบ้านญาทวดครับพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดบุญ เลี้ยงตาปูสิพี่น้องครับเลี้ยงตาปูประจำปี ตามประเพณีโบราณประเทศมาครับพี่น้องเขาเจ้าก็มาโฮมอยู่บ้านตาจำครับตาจำเป็นพักปวดกับมันกู้นะครับพี่น้องเกษียณเพิ่นก็ เป็นผู้ดูแลครับเนาะก็ถือว่ามื้อนี้คนกับทั้งหมู่บ้านพี่น้องครับ ทั้งหมู่บ้านก็เข้ามาร่วมกัน จะน้อยผมก็สิแห่ออกไปผมก็สิได้ไปน้ำเพิ่นแหละพี่น้องเนาะไปเป็นตัวแทน ของญาทวดพี่น้องครับก็สิเดินไปน้ำเพิ่น ในฐานะ บ้านเกิดเนาะครับเกิดเมืองนอนอยู่นี่ก็ครับก็ถือว่าก็สิไป เป็นตัวแทนของคุณย่าทวดครับ ก็สิเดินทาง ไปน้ำเพิ่นพี่น้องครับ ไปไหว้ไป บูชาไปขอพรครับพี่น้องเนาะถือว่าเฮา บ่ได้อยู่นี่แต่ว่าเฮาเกิดบ้านเกิดเมืองนอน บ้านฟังสายแฮ แพสายเบอร์อยู่นี่เฮาก็สิไปก่อนพี่น้องครับ ก็ได้จำได้เก่าเนาะลูกหลานเพิ่นครับ ไปอยู่ต่างถิ่นเนาะพี่น้องครับก็ถือว่า ได้กลับมา จังหวะนี้เฮาก็สิไป ครับ กราบเพิ่นเนาะพี่น้องครับตามประเพณีน้ำพี่น้ำน้อง ไทบ้านครับตาต่อจำเพิ่นเฮ็ด ก็ถือว่า เฮาก็เป็นประเพณี ก็ต้องปฏิบัติสืบทอดต่อไปให้ถึงลูกถึงหลานพี่น้องครับ แต่ว่าความเชื่อนั่นก็ของไผมันพี่น้องเนาะครับของไผมันเพิ่นเชื่อ เพิ่นเคยขอหยังให้ลูกให้เต้าเพิ่นได้ ครับขอ ให้ไปสอบตำรวจก็ได้ขอให้สอบแพทย์ก็ได้ ขอไปสอบจะได้หมดพี่น้องครับเพิ่นกลับมาแก้บนแก้หยังครับก็ถือว่าเป็นเป็นความเชื่อกับประเพณีทางพ่อแม่เพิ่นมาเขาก็ต้องการ เคารพครับ นับถือเพิ่นว่าเออเพิ่นเชื่อมันก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็ได้ประสบสำเร็จ ซึ่งเป็นตำรวจเป็นนายใหญ่ก็หลายพี่น้องครับ ครับเพิ่นได้กลับมา กลับมาบนมาแก้บนแก้หยังครับกับตาปู่ครับประจำบ้านเกิดเนาะครับผมมันก็ได้ดีได้ดีหลายคน อันนี้บ่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่พี่น้องครับบ่เชื่ออย่าลบหลู่เป็นสิ่งที่พ่อแม่เพิ่นปฏิบัติมา เฮาก็ต้อง ครับ นับถือไปนำเพิ่นล่ะพี่น้องเนาะก็ถือว่าตามประเพณีไปครับพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องครับ ครับในการที่ ครับไปปั่นเพลงยอดวิวพี่น้องครับผม ก็ฝากถึงสามเพลงพี่น้องเนาะลืมไป ลืมเพลงหนุ่มนาลาคอนของผู้นี้นั่นครับเสียงสังกะสีพี่น้องครับกับปล่อยที่ช่อง บรรจงศิลป์ลุงลำเพลิน ครับ สารคามน้ำบ่ต้องนี่ ปล่อยอยู่ที่ช่องลุงเตี๋ยพาเตียว แล้วก็ มิตรภาพสองฝั่งโขงเนี่ยปล่อยอยู่ช่องช่องถาวร ชาแนลพี่น้องครับหรือว่าพี่น้องขอให้พิมพ์เลยครับ ขอให้พิมพ์ชื่อเพลง มันก็ได้ขึ้นมาเองนะพี่น้องครับสำหรับพี่น้องคนบ่พอเนาะ ครับพิมพ์ชื่อเพลงเลยครับพี่น้องมันได้ขึ้นมาเองครับช่วงนั้นเองก็ถือว่าขอบคุณ พี่ขอบคุณน้องครับกำลังใจเข้ามา มื้อนี้เป็น เช้าครับมื้อนี้ครับหน้าฝนก็ได้บ่ตกพี่น้องครับผมว่าก็บ่ตกร้อนมากครับอืมมื้อนี้ก็ นายบ่ตกครับหน้าสิร้อนเช่นเคย ก็เสียฝากพี่ฝากน้องครับในการช่วงนี้ก็ยอกก็ เริ่มทางบ้าน ญาทวดบ้านนี้มันก็ลงไฮ่ลงนาพี่น้องครับเริ่มลงไฮ่ลงนากันครับก็ถือว่า ก็น่าสมัยใหม่พี่น้องซุมื้อเขาจะเฮ็ดว่ายากมื้อเดียวก็แล้วพี่น้องครับอืม จากไรก็มื้อเดียวก็แล้วเขาทำนานาหว่านพี่น้องบ่คือนาดำซะสมัยผมเป็นเด็กน้อยเด้ พ่อแม่แตะก่อนนี่ ย่าทวดกับตาพ่อนี่เพิ่นดำใส่ควายไถพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ ปืดเดียวพี่น้องครับ ไถหดแล้วก็มาไถ ว่านไถ ว่านเข้าเด้อพี่น้องครับ ก็ถือว่า ทันสมัยนะพี่น้องเนาะ แม้กระทั่งการเกี่ยวพี่น้องครับ แต่ก่อนที่ใช้เวลา สามสี่ เดือนพี่น้องครับอืม ดำมือกันครับ ดำกับพูดหรอพี่น้องครับ เริ่มดำจนว่ากับเดือนหกมันก็ รอสิออกพรรษาบัดพี่น้องจังสีแล้วครับแต่ก่อนอืม กลัวสิเอาเขาแล้วเฮ็ดแล้ว เพิ่นเฮ็ด ล้อมเขาสมัยก่อนกับพุ่นพี่น้องตัวสิ ตีกันแล้ว กะ รอปีใหม่พี่น้องครับผมสังเกตปีใหม่ ครับก็ถือว่า ใช้เวลาโดนพอสมควรพี่น้องครับในการทำนาสมัยก่อนเนาะ ครับก็ลำบากลำบนพ่อแม่ครับ ในส่วนตัวของผมมีนามีไฮ่บ่ มีพี่น้องครับแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ไก่ ญาติพี่น้องให้ลูกหลานเฮ็ดครับพี่น้องครับเขาก็ถือว่า สมัยก่อนเพิ่นก็ส่งเรียนเพิ่นก็ให้เรียนอย่างเดียวเพิ่นบ่ได้เฮ็ดครับแต่พอย้านบ่ให้ลูกไปลำบาก เสาร์อาทิตย์ก็บ่ให้ออกไปครับพี่น้องครับก็ถือว่า เอาก็เรียนทั้งสามคนสี่คน ครับเป็นลูกชาวนา สิส่งเรียนเพิ่นได้จบสูงหมดซุคนพี่น้องก็ถือว่า ก็เอาตัวรอดทุกคนพี่น้องครับก็ถือว่าเอาตัวรอดทุกคนเนาะครับ ก็ถือว่าตัวรอดทุกคน ก็ไปครับก็ถือว่าเฮาก็ เพิ่นให้เรียนครับเฮาก็เลยก็บ่ค่อยเฮ็ดหยังบ่ค่อยเป็นพี่น้องครับอืม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่เป็น อืมก็ถือว่าผมเบิ่งแล้ว ครับมันไม่เห็นก็บ่คุ้มเลยพี่น้องครับลงทุนหลายอืมลงทุนหลาย เออได้รายได้น้อยบัดนี้ครับบ่คุ้มกับการ ที่เฮาสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดพอได้กินก็แบ่งกินก็บ่หมดพี่น้องครับ ย่าทวดกินข้าวผู้เดียวบ่หมดพี่น้องสิเขาแบ่งมา อืมนาก็หลายไร่พี่น้องครับลูกหลานเฮ็ด เขาจะเอาไปสองส่วนแล้วก็มาส่วนหนึ่ง จังซี่ตลอดเวลามาล่ะพี่น้องครับก็ถือว่า ก็บ่แม่นหยังก็ให้ลูกหลานเฮ็ดไปเพราะเฮาเฮ็ดบ่เป็นก็ยอมรับพี่น้องเฮาเฮ็ดบ่เป็นอีหลี เนาะ ครับ เขาก็ถามว่านาแล้วไปอืม ผมเลยตอบว่า บ่ได้เฮ็ดครับอืมก็ถือว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อคือว่าหั่นล่ะครับเป็นที่เข้าใจเนาะเอาพี่น้องก็เว้าเล่นเว้าหัวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องครับบ่มีหยังเข้ามาทักทายพี่น้อง ครับพี่น้องไปปั่นเพลงสารคามน้ำบ่ต้อง อาจารย์ออมเพียรไทย แล้วก็ มิตรภาพสองฝั่งโขงของมันนี่น้อยร้อยลีลา กับหนุ่มนารากร ของหนุ่มภูมินันท์หรือภูมินันท์สังกะสี ครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องครับก็ไป ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับอย่ายอดวิว ครับในส่วนคอนเสิร์ตก็ สามสี่ เดือนข้างหน้ามาจังค่อยสิบอกกันไปซุมื้อพี่น้องครับ ครับ สามสี่ เดือนข้างหน้าไปตัวลมหนาวนำกันพี่น้องครับ ก็ถือว่าเฮาช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนบ่ดีครับก็จะเข้ามาเฮ็ดซิงเกิลเพลงครับให้พี่น้อง ครับได้รับฟังรับชมเนาะครับฝากศิลปินครับซึ่งสามคนพี่น้องครับก็ถือว่าขอบคุณพี่คุณน้องครับขึ้นมาพบพ้อซ้ำนี้พี่น้องครับสวัสดีครับ